สัปดาห์นี้ที่ POP Cinema เสาร์ที่ 27 พบกับสกู๊ปเบื้องหลังการกลับมาอีกครั้งของซูเปอร์ฮีโร่ขวัญใจคนทั่วโลกไอรอนแมน 3 Eak-Ka-Nak Café เสาร์ที่ 27 สองพี่น้องเปิ้ลหน่อยและสับปะรดแนน เปิดบ้านต้อนรับสองหนุ่มอินดี้เฟลโลเฟลโลที่จะมาทำหนึ่งเมนูง่ายๆอย่างยำวุ้นเส้น พร้อมกับโชว์หนึ่งเพลงเพราะของพวกเขา อย่าใช้ความเงียบมาคุยกัน Pop Special เสาร์ที่ 27 พบกับศิลปินกลุ่ม No More Tears ที่จะชวนสองแฟนคลับมาโยนโบว์ลิ่งที่ Blue O Little Man Bowl เอสพนาดรัชดา Asian Society อาทิตย์ที่ 28 พบกับภาพเบื้องหลังการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ของ 5 หนุ่มพลังแสงชายนี่ศิลปินพิเศษประจำเดือนนี้กับหนึ่งซิงเกิลสนุกๆของพวกเขา Dream Girl สดใน So POPz Network Show จันทร์ที่ 29 พบกับวงดนตรีน้องใหม่แห่งค่าย Small Room กับ 5 หนุ่มสมเกียรติ พฤหัสบดีที่ 2 พบกับหนึ่งวงร็อกที่ใครหลายคนรอคอย Sweet Mullet ศุกร์ที่ 3 พบกับหนุ่มหัวเห็ดแห่งบ้าน AF คชา
คิดถึงเธอในตอนสายคิดถึงเธออีกทีสักช่วงบ่ายสอง